สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว ยู เค นะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก ค่ะก็วันนี้ไม่ได้ไปส่ง
Where's my top?
I don't know เอ่อไม่ได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ ก็เลยสามีจะไปส่งค่ะ ก็ เลย
It's over here.
What is it?
The top that I was wearing yesterday.
Oh, I I get to you. I think you hang it up.
No, I hung one of them up. I don't know where the other one.
Maybe over there, not over there. Out there. Okay. โทษทีค่ะ แฟนมาขัดจังหวะเขามาหาเสื้อของเขานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คืออย่างที่บอกค่ะ แฟนไปส่งลูกนะคะ ก็เลยมีเวลาช่วงเช้า ก็เลยว่ากำลังจะอาบน้ำเสร็จนะคะกำลังจะทาครีม แต่งหน้าพอดีก็เลย เออ เอา เอามาโชว์เพื่อนๆดีกว่าเนาะว่า เออหญิงแก้ว อืมทำอะไรมั่งเนาะไอทุกเช้านะคะ แต่งหน้ายังไง อันนี้หน้าแบบสดๆนะคะเนี่ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หน้ายังบวมๆอยู่เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับค่ะ ก็ตื่นมาประมาณตีสี่นะคะ แล้วก็รู้สึกตีสามกว่าหรือตีสี่นะคะ แล้วก็นอนไม่หลับอีกเลย แล้วก็มานอนดูหนังใน iPad นะคะ ตาก็จะบวม เนี่ยค่ะ ก็เลยจะมาบอกว่าหญิงแก้วไม่ได้ใช้อะไรมากนะคะ อยู่แบบพอเพียงมากนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือไอ้นี้ก็ครีมทาตาของโอเลค่ะ ทารอบดวงตาของโอเลนะคะ ปกติจะเป็นคนใช้เครื่องสำอางมั่วค่ะนะคะ แล้วก็ใช้มันแล้วแต่จังหวะค่ะ ถ้าจังหวะเรามีเวลาบางทีเราก็ใช้ไอ้ยี่ห้อปนกันไปค่ะ mix กันไป บางบางช่วงเนี้ยมีดีโอก็จะใช้ดีโอบางช่วงจะมีลังโคมก็ใช้ลังโคม ช่วงไหนไม่มีเวลาไปซื้อหรือไม่ได้นั่นก็คือไม่ได้เป็นคนที่ว่าจะมา fix ว่าฉันจะต้องใช้ยี่ห้อนี้ดียี่ห้อนั้นดีนะคะ คือเป็นคนที่ใช้มั่วมาก อันนี้ก็ไปซื้อมาจาก Boots จาก Superdrug นะคะ คือเราไม่มีเวลาไป เราก็เนี่ยค่ะไปซื้อมา อันนี้รอบดวงตาก็ไม่ได้ใช้อะไรมากค่ะ ก็แปะไปวันนี้จะเรามาคุยเรื่องแต่งหน้าดีกว่าเนาะ ก็เนี่ยค่ะ ก็ตบตบไปจะเป็นใช้นิ้วก้อยค่ะ ก็แต่ละคนก็มีเทคนิคต่างกันไปนะ นี่หญิงแก้วไม่ไม่มีเทคนิคอะไรนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ทาไปตามเรื่องตามราวนะคะ แต่บางคนก็ไปเรียนการแต่งหน้ามาการทาครีมมาเขาก็จะรู้นะคะว่าจะทำยังไง แต่นี้เราไม่ได้เรียนมาเราก็ ทาไปตามเรื่องนะคะ แล้วก็อันนี้ก็โอเลเหมือนกันค่ะ ครีม ทาหน้า เป็นคน ใช้เยอะใช้เปลืองค่ะ ก็เลย ไม่ค่อยไม่ค่อยยึดติดกับของแพงเท่าไหร่ เพราะว่า พึงเราตัวเองคือซื้อของแพงมาใช้ก็บอกให้ของแพงให้ใช้นิดนึงแต้มอันนี้เป็นคนใช้น้อยๆไม่เป็นค่ะ ก็เลย จะทาละเลง บางทีถ้าไปซื้อของแพงๆมาก็นึกเสียดายว่าทำไมเราทาเกินไปเกินความจำเป็น เราก็เลยบางทีเราก็นึกเออใช้ของที่มันถูกมั่งเหอะ เพราะว่าเราเป็นคนทาอะไรเยอะ แล้วก็เราก็ไม่ได้ นั่นอะไร นะคะแค่ทาให้หน้ามันชุ่มชื้นมันก็คงจะใช้ได้เนาะ นะคะก็ทาให้เนี่ย แล้วก็ช่วงนี้ก็เนี่ยมาทั้งเซตแล้วค่ะโอเลอันนี้ก็ครีมทาหน้าเหมือนกัน day cream นะคะ day cream ก็ เอามาทาทาคอ นะคะ ก็ ใช้มือปาดหน่อยเนาะเพราะว่าพอเราแก่แล้วนะคะช่วงนี้มันจะห้อยๆใช่ไหมคะ ก็ใช้มือปาดนิ้วปาดขึ้นไปหน่อย ไม่รู้ช่วยได้ไม่ได้นะคะแต่ก็ทำ <laughs> ทำทุกวันทาครีมมาแล้วก็ทา นะคะ แค่นี้ก็ทา มันเพราะว่าเป็นคนหน้าแห้งนะคะก็เลยโปะเข้าไปอีกค่ะแล้วก็ของโอเล ก็ทาสองตัวเลยค่ะ ทาตัวนั้นแล้วก็ตัวนี้ นั่นไงคะ ทาสองรอบเพราะว่ารอบเดียวแล้วรู้สึกมันหน้ามันยัง ยังไม่ชุ่มชื้นนะคะ หน้าเหมือนมันยังแห้งๆอยู่เพราะว่าเป็นคนที่ผิวแห้งนะคะ ดูนะคะ ตบหน่อยเนาะ นอนมาทั้งคืนแล้วนั่นให้มัน ให้เซลล์ ให้มันตื่นตัว ไม่มีอะไรนะคะ ก็มา มาพูดกันเล่นๆอยู่ในช่วงทาครีมพอดีแล้วก็คุยเรื่องครีมเนาะนะเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนแต่งหน้ากันยังไงนี่หญิงแก้วก็จะมาบอกว่าตัวเองเนี่ยวันๆเนี่ยแต่งอย่างเงี้ยเพราะว่า เรามีลูกก็ต้องไปส่งลูกแล้วเราก็ไม่มีเวลามาประถีพิถันอะไรมากนะทุกวันจะเป็นอย่างนี้นะคะไม่ไม่มีช่วงไหนที่ว่าจะไปแต่งอย่างอื่นหรือหรืออะไรมากมายนะคะ ก็คือประมาณนี้ค่ะ ก็แค่นะคะก็คือครีม แล้วก็หญิงแก้วนี่จะเป็นคน ไม่ได้ทาครีมกันแดด หรือไม่ทารองพื้นไม่ทาอะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะว่า เพราะว่าที่ใช้ประจำก็จะมีครีมอยู่สองตัว คือรอบดวงตา แล้วก็ครีมทาหน้าแค่นั้นเองค่ะ บางทีก็ใช้สองตัว ถ้ารอบหนึ่งมันยังแห้งอยู่ก็อีกทาซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ส่วนเครื่องสำอางก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ มีมีแป้ง อันนี้ของ แม็ก นะคะ อันนี้ก็อันนี้ไม่ได้ซื้อเอง Jennifer เอ่อ you want mommy to drop you today? Drop you to school? You want mommy to go? Okay, what time you want to leave?
Um, I have to be there at eight twenty-five.
Okay, maybe we leave at eight o'clock. Yeah? Or what?
'Cause I can only go at eight twenty-five. So we leave at like eight fifteen.
I am afraid the traffic. Maybe
I don't know.
eight, eight ten. Yeah? Okay. Because it walk is not same in a car. In a car might be take longer. Depend on the traffic. Maybe ten or five past oh five past eight or something. You can stay in a car if we early. Yeah. จะบอกลูกว่าถามลูกว่าจะให้ไปส่งไหมโรงเรียนเขาจะต้องเขาจะต้องไปถึงโรงเรียนแปดโมงยี่สิบห้าเราบอกว่าจะไปส่งออกบ้านแปดโมงเขาบอกว่าไม่ต้องให้แปดโมงสิบห้าค่อยไป เราก็กลัวเนาะรถจะติด ถึงจะโรงเรียนอยู่ใกล้ๆแต่บางทีพอเจอ traffic มันไม่เหมือนเดินเนาะเดินนี่เรากะเวลาได้เลยว่าอืมยี่สิบนาทีถึงโรงเรียน แต่ว่าบางทีรถอะบางทีไปเจอรถติดมันก็ไม่ได้ตามที่เราคิดไว้นะคะ จะบอกว่าอันนี้ของแม็กนี่ก็แป้งเนี่ย เป็นของลูกค่ะ ลูกเขาใช้แล้วเขาคงจะซื้อมาเยอะเนาะเด็กวัยรุ่น ซื้อมาทิ้งขว้างเราก็ไปเห็นเขาไม่ใช้สักที แล้วเขาก็วางทิ้งเอาไว้ เราก็เลยถามว่าใช้หรือเปล่า ถ้าไม่ใช้แม่จะได้เอาไปใช้ คือแป้งเก่าหมดพอดีก็เลยเนี่ยได้แป้งของลูกมาใช้ แล้วก็ของอันนี้ก็ของอะไรเนี่ย ของอันนี้ของ Bobbi Brown หรือของ ของอะไรไม่รู้ค่ะ มองไม่เห็นเดี๋ยวขอโทษนะคะ อืม ไม่รู้ว่าชื่ออยู่ตรงไหนค่ะ น่าจะเป็น จำไม่ได้นะคะ ใคร อ๋อ ทำไม ปกติจะใช้ Bobbi Brown ของอันนี้ของลังโคมหรือเปล่า หรืออะไรไม่รู้นะคะ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ ก็คือว่า ตัวนี้ค่ะ จะใช้อยู่แค่ตัวเดียว ใช้อยู่ตรงนี้นะคะ ตัว ตัวดำตรงกลาง แล้วก็มี ที่ทาแก้ม มีเขียนชื่อลูกด้วยค่ะ ที่เขียนชื่อลูกนี่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคะ เพราะว่าลูกเขาไป อะไรนะ มีแสดงโชว์ นะบัลเล่เสร็จแล้วเราก็ ต้องเตรียม เครื่องแต่งหน้าไปให้เขา แล้วเราก็เลย ครูก็บอกให้ใส่ชื่อไว้ด้วยว่าเกิดมันหลงกันนะคะ ก็เลยใส่ชื่อเข้าไปนะคะ อันนี้ก็ของไอ้ Bobbi Brown นะคะ ก็ ก็มีที่ทาแก้ม แล้วก็ที่ทาแป้ง แล้วก็ มีเนี่ย มี มีแค่นี้ค่ะ อุปกรณ์การแต่งหน้านะคะ ก็เดี๋ยวจะมาโชว์การแต่งหน้า <laughs> แบบระบิดมาก แบบแย่มากนะ คนแต่งหน้าไม่เป็น ก็เนี่ยค่ะ ก็แป้งของลูกนะคะ ก็ทาไปแค่ว่า ไม่ให้มันมันหรือเหมือน protect หน้าเราจากฝุ่นแค่นั้นนะคะ คือคือคิดว่าเป็นคนคิดว่าบางทีก็เมื่อก่อนก็ทาทาโดยที่ อ่าไม่ทาแป้งเลย ก็คือทาคิ้วทาอะไรไปเรียบร้อย แล้วก็คือไม่ได้ทาแป้ง แต่บางทีเรามาคิดว่า เอ๊ะ ทาแป้งหน่อยก็ดีเนาะ มันเหมือนว่า protect หน้าตัวเองจากฝุ่น ก็เหมือนแทนที่จะให้ฝุ่นมาโดนหน้าก็ให้แป้งเราโดนหน้าแทนละกัน เราก็เลย ก็เลยเนี่ยค่ะ มาทา ทาแป้ง หน่อย ไม่ให้แค่หน้ามันมันแค่นี้ค่ะ แล้วก็ จบไปแล้วนะคะ แป้ง นี่เราก็มาเขียนคิ้วค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ใช้ตัวนี้ตัวเดียวค่ะ ตัวดำ ยี่ห้อนี้จำไม่ได้ค่ะ เพราะว่าซื้อมานานมากแล้วก็เลยลืม ว่ายี่ห้ออะไร พอใช้ไม่เปลืองค่ะ เพราะใช้นิดเดียว เราได้คิ้วข้างหนึ่งแล้วนะคะ เขาว่าเป็นคนไม่ค่อยมีคิ้วค่ะ ก็เลยจะมาปัดคิ้วให้มันมีเป็นเส้นดำๆหน่อย คิ้วก็บางทีก็ไม่ตรงกัน ไม่นั่นมากก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะบางคนเราเกิดมาบางทีก็คิ้วก็ใช่ว่าจะเท่ากัน ตาก็ใช่ว่าจะเท่ากัน บางทีข้างหนึ่งสวยมั่งข้างหนึ่งไม่สวยก็ทำตามใจกันเอาเนาะ ไม่ได้เราไม่ได้แต่งไปอะไร แค่แต่งให้มันดูไม่ให้น่าเกลียดมาก ให้มันออกไปข้างนอก ให้ดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยเนาะแค่นี้ค่ะ ตรงไม่ตรงไม่รู้เนาะ ก็น่าจะพอแล้วเนาะ แล้วก็ใช้ตัวเดิมเนี่ยค่ะ แปรงอีกด้านหนึ่งกลมๆ ทา ทาตา ก็จะทา เพราะว่าเป็นคนหญิงแก้วเป็นคนตาตกเห็นไหมคะเนี่ย ตาตก ก็เลยการที่จะทาไม่ให้ตาตกก็คือ จะทาแค่ครึ่งตาแล้วก็ตวัดขึ้นนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ คือเทคนิคมีอันเดียวเนี่ยค่ะ ที่ว่าจะทำให้ตาเราดูไม่ตกมาก นี่ก็มาสอน ไม่เชิงสอนหรอกเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็แต่งหน้ากันเป็นหมดแล้วเนาะ จะมาให้ดูวิธีการแต่งหน้า ง่ายๆว่า หญิงแก้วทำยังไงมั่งในเวลาเร่งรีบเนาะไปส่งลูกแล้วเราก็เป็นแค่แม่บ้าน ไม่ได้ทำไม่ได้ออกไปทำงานอะไร ก็แค่ว่าแต่งแต่งหน้าไม่ให้มัน ไม่ให้มันดูขี้เหร่มากเนาะ ให้มันออกไปจากบ้านแล้วให้มันรู้สึกว่ามัน มัน มันมีความมั่นใจขึ้นมาหน่อย เห็นไหมคะ พอเราทาครึ่งตาเนี่ยค่ะ ตวัดขึ้นเนี่ย เห็นไหม ตามันช่วยได้เรื่องตาตก มันดูเหมือนเรามีเป็นคนมีชั้นตาขึ้นมาทันทีเลยที่ไม่ต้องมาใช้ มันต้องมาใช้อะไรนะคะ แผ่นที่มาแปะตานะคะ แล้วก็ ก็ทำให้ตาเราดู ดูมีชั้นค่ะ แค่นี้ค่ะ หญิงแก้วจะไม่ทาสีอื่นไม่ทาอะไรนะคะ เพราะว่า เป็นคนขี้เกียจไม่และไม่อยากจะเอาอะไรมาใส่กับหน้าตัวเองมากเกินไปและอยากให้ดูเป็นธรรมชาติค่ะ เพราะว่านั่นมาให้มันดูเป็นกลมกลืนเหมือนว่าเราไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากนะคะ แล้วแค่นี้ค่ะ ก็เสร็จแล้วเนาะ ที่ทาตา นี่ก็เหลือทาแก้ม แค่ให้ทาให้มันดูเรือเรือมันนิดนึง นะคะ เนาะ ดูไม่แดง ว่า อันนี้เราแต่งตอนเช้ามืดนะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่ถ้านั่นมาก็โดนแดดอาจจะแดงขึ้น แล้วก็สุดท้ายค่ะ มี ก็มีลิปสติก อันนี้นะคะ ก็ลิปสติกก็ซื้อ อ่า Super Stay นะคะ เป็น อ่า twenty-four hour นะคะ ของอะไรเอ่ย ได้ละ หญิงแก้ว แก่มากแล้วนะ คนเรา ห้าสิบกว่าแล้วค่ะ มองของ Maybelline นะคะ อันนี้ของ Maybelline อ่า Super Stay นะคะ twenty-four hour ก็ที่ว่าใช้ตัวนี้ประจำ เพราะว่าเป็นคนขี้เกียจนะคะ ไม่ค่อยชอบ อืม มานั่งเติมลิปสติกอะไรบ่อยมาก ก็เลยถ้าเราใช้ตัวเนี้ย เราจะใช้แล้วมันจะอยู่ทั้งวันค่ะ ถึงว่ามันจะออกมั่ง แต่มันก็ยังมีขอบขอบเหลือให้มีความรู้สึกว่า เออ เรา ขอบปิดขอบปากดำๆของเราเนาะ หรือให้ยังเป็นขอบปากอยู่นะคะ นี่ขูดออกเพราะว่าไม่อยากให้มันเยอะเกินไป นะคะ อืม แค่นี้ค่ะ แล้วก็ ด้านนี้มันก็จะเป็นลิปบาล์มนะคะ เราก็เอาด้านนี้มาทาปล่อยให้มันแห้งนิดนึง แล้วก็ลิปบาล์มมาแตะๆหน่อยเนาะ แล้วก็จบแล้วค่ะ อืม แค่นี้ค่ะ ทุกวันค่ะ ก็คือแต่งอย่างเงี้ย ถึงจะไปงานหรือไม่ไปงานก็แต่งเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่า เป็นคนที่ใส่มัสคาร่าก็ใส่ไม่เป็นนะคะ เอาไม่ใช่ใส่อะไรนะ ใส่ขนตาปลอมสิใช่ไหม ใส่ขนตาปลอมยังไม่เคยใส่ค่ะ ใส่ไม่เป็น แล้วก็ทามัสคาร่านี้เป็นคนความรู้สึกว่า พอตา พอทาแล้วมันคิดไปเองหรือเปล่านะ พอ พอเราทามัสคาร่าแล้ว ทาขอบตาแล้วตาเราจะดูดุ แล้วก็ตามัสคาร่าแล้วมันจะดูดุดูแก่ดูยังไงก็ไม่รู้นะ ก็เลย <coughs> จะไม่ค่อยทา จะ จะทาแค่นี้ค่ะ ก็คือ เอาแบบง่ายๆธรรมชาตินะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ แค่นี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเตรียมตัวไปส่งลูกคนกลางก่อนนะคะ แล้วก็ยังไงเจอกัน คลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้อากาศที่นี่ก็หนาวแล้วนะคะ ที่นี่ก็ ไปไหนทีก็ต้องใส่ต้องพรีแพร์นะคะ บางทีก็ฝนตกช่วงนี้เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็หนาวนะคะ ก็ทุกคนอยู่ที่นี่ก็ดูแลตัวเองเลยละกันนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่คนไทยเอาเมืองไทยก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อากาศร้อนก็ดูแลตัวเอง กางลงกางร่มนะคะ ปกป้องตัวเองดูแลตัวเองค่ะ ที่เมืองไทยไม่น่าเป็นห่วงนะคะ โควิด แต่ที่นี้โควิดยัง ตรงนี้กำลังพุ่งขึ้นอีกแล้วนะคะ ยังไงก็จะมาบอกข่าวเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เจอกันเรื่อยๆนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ